ดงผวา7
เรื่องราวสยองขวัญเรื่องนี้มีเนื้อหาความรุนแรงสูงมาก ฉากต่างๆ เต็มไปด้วยการบรรยายที่โหดร้าย เลือดสาด และความน่าสะพรึงกลัว ที่อาจเกินจินตนาการของผู้ฟังบางท่าน เรื่องนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอ หรือผู้ที่ไม่ชื่นชอบความรุนแรงในระดับสูง โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง และเตรียมใจให้พร้อมกับความสยองที่รออยู่ข้างหน้า มนต์ป่าสังหาร
หลังหยุดพักเพียงไม่นาน เข้มบอกให้รีบไปต่อ ก่อนที่อสูรจะฟื้นแรง ดายังอุ้มยศด้วยท่าทางเหนื่อยล้า แต่ไม่ยอมปล่อย ทั้งสามคนเริ่มออกเดินไปตามทางหินที่เต็มไปด้วยคราบเลือดและกลิ่นเหม็นเน่า ป่าเริ่มเงียบจนผิดสังเกต ไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือแมลง บรรยากาศเหมือนทุกอย่างกำลังซ่อนตัวจากบางสิ่ง เส้นทางที่เคยรู้จักเหมือนเปลี่ยนไป พวกเขารู้แล้วว่ากำลังเข้าใกล้ใจกลางของคำสาปยศเริ่มรู้สึกตัว เขากัดฟันฝืนลุกขึ้น แม้แขนจะยังใช้งานไม่ได้ แต่เขาไม่ยอมเป็นภาระ เข้มมองเขาแวบหนึ่ง แล้วบอกทางลัดที่ใช้เดินเข้าเขตต้องห้าม เป็นเส้นทางที่พรานเก่าใช้หนีภัยมานาน ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ดารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ทางธรรมดา กลิ่นสาบลอยมาแต่ไกล กับดักกระดูกห้อยต่องแต่งอยู่บนหัว เสียงหวีดแหลมจากที่ไกลๆดังขึ้นอีกครั้ง ต้นไม้รอบตัวเริ่มแหวกออกทีละต้น มีเงาเลื้อยอยู่บนพื้นดิน เงาที่เคลื่อนไหวได้ พวกเขากำลังถูกเฝ้ามอง และไม่ใช่คนป่าแน่ๆ สิ่งที่อยู่ตรงหน้า เหมือนเงาโบราณที่รอเหยื่อ ขณะที่เข้มสั่งให้หยุดเดิน พื้นใต้ฝ่าเท้าของดายุบลงทันที เธอพุ่งตัวหลบออกข้าง เฉียดรูกลมสีดำที่เต็มไปด้วยกระดูก กองไฟโบราณที่ไม่มีใครจุด ลุกขึ้นเองอย่างช้าๆ ลมร้อนปะทะหน้าทั้งสามคนอย่างพร้อมเพรียง ท่ามกลางแสงไฟนั้น มีเสียงฝีเท้าแห้งๆ ดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และร่างของคนเฒ่าในผ้าคลุมหนังสัตว์ ก็โผล่ออกมาจากความมืด ในดวงตาไม่มีตาขาว ปากขยับพึมพำเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ หัวหน้าเผ่ายืนอยู่ข้างๆมัน พร้อมถือไม้เท้าโค้งที่มีหัวกะโหลกมนุษย์ติดอยู่ มันไม่ได้มาคนเดียว คนป่า10 กว่าคนเดินตามออกมา ทุกคนสวมหน้ากากกระดูก ถือหอกปลายแหลม ล้อมทั้งสามคนไว้ทันที ยศควักมีดออกมาถือแน่น ดาหยิบปืนขึ้นเตรียมยิง แต่เข้มยกมือห้ามไว้ เขารู้ว่าการเปิดฉากก่อนในเขตต้องห้ามของเผ่า เท่ากับตาย เข้มหันไปสบตาหัวหน้าเผ่า แล้วพูดเพียงประโยคเดียว จบเรื่องสักที คนเฒ่าหยุดเดินแล้วแสยะยิ้ม มันตบไม้เท้าเข้ากับพื้นดังปัง ทันใดนั้นดินรอบตัวก็สั่นไหว เถาวัลย์ขยับเองรัดขาไว้แน่น ดาถูกลากล้มลงยศโดนกระชากจนมีดหลุดมือเข้มยังยืนได้เพราะวิชาที่เขามีติดตัวหัวหน้าเผ่ากระโดดเข้ามาด้วยความเร็วผิดมนุษย์ฟาดไม้เท้าใส่ยศจนกระดูกหน้าอกยุบไปเล็กน้อย ดากรีดร้องแต่เสียงเงียบไปทันทีคนป่าปิดปากเธอด้วยใบไม้ชุบน้ำยาเข้มพุ่งเข้าฟาดมีดใส่คนเฒ่าทันที เปลวไฟระเบิดจากคมมีดทำให้เงาแหวกออกไม้เท้าแตกครึ่งหัวหน้าเผ่าถอยหลังและมีแผลไหม้เต็มมือคนป่าแตกตื่นแต่ไม่ได้ถอยทุกคนรุมใส่เข้มทันที เสียงฟาดกระทบเนื้อดังสนั่นป่าแต่เข้มไม่ล้มเขากัดฟันพึมพำบทสวดในลำคอขณะที่ผิวหนังของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้มคล้ายเปลือกไม้ดวงตาส่องแสงสีฟ้าเขากลายเป็นเหมือนเสือในเงาพุ่งเข้าหาคนป่าคนแรกมีดฟันคอขาดอย่างเฉียบคม เลือดพุ่งออกจากลำคอเป็นน้ำพุก่อนจะกระโจนหาคนต่อไป เสียงตะโกนร้องด้วยความเจ็บปวดดังไปทั่วดาอาศัยจังหวะนั้นคว้าปืนแล้วยิงใส่หัวคนป่าที่อยู่ใกล้ทันที สมองกระจายเต็มต้นไม้แม้ยศจะเจ็บแต่ยังพยายามคลานไปหามีดของตัวเองหัวหน้าเผ่าเห็นแล้วก็พุ่งเข้ามาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ดาเห็นก่อนเธอเบี่ยงปืนยิงใส่ไม่ยั้ง กระสุนเจาะเข้ากลางหน้าอกแต่ดูเหมือนจะไม่มีผลหัวหน้าเผ่าหยุดเดินเลือดไหลออกจากปากแต่มันหัวเราะ คนเฒ่าเหวี่ยงฝ่ามือปล่อยคลื่นพลังใส่ดา จนปลิวกระแทกต้นไม้ ร่างเธอสั่นไปทั้งตัวยศพุ่งตัวเข้ามาขวางก่อนที่ดาจะโดนซ้ำแล้วแทงมีดเข้าข้างลำตัวคนเฒ่าเต็มแรง เลือดสีดำพุ่งออกจากแผลหัวหน้าเผ่าสะดุ้งแล้วตวัดแขนซ้ายฟาดเข้าหน้ายศจนร่วงลงไปนอนนิ่ง เข้มที่เห็นภาพนั้นถึงกับชะงักคนเฒ่าร่ายคำสาปสุดท้ายก่อนตายและปักมีดลงกลางพื้นดินเปลวไฟพุ่งขึ้นล้อมทั้งสามคนไว้ในเสี้ยววินาที คำสาปของคนเฒ่าทำให้คนป่าไม่กล้าเข้ามาใกล้เผ่าคนป่าที่เหลือถอยหลังไปกันหมดหัวหน้าเผ่ากัดฟันแน่นดวงตาแดงกล่ำมันยกมือทั้งสองขึ้นแล้วพึมพำบางอย่างร่างของศพคนป่าที่ตายเมื่อกี้เริ่มกระตุกแล้วค่อยๆลุกขึ้นดาสะบัดหัวแล้วลุกขึ้นพยุงยศเข้มตะโกนว่าอย่าให้พวกนั้นเข้าเขตวงไฟถ้ามันเข้ามาได้ทุกอย่างจบแน่ๆดาหันปืนกลับมายิงอีกครั้ง เสียงกรีดร้องของศพดังก้องไปทั่วหัวหน้าเผ่ายังยืนอยู่ท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดแม้ตัวมันจะบาดเจ็บแต่แววตายังแน่นิ่งทั้งสามคนเหลือแรงเพียงน้อยนิดแต่ไม่มีใครยอมล้มคำสาปยังทำงานต่อไปเสียงแตกกระจายของอากาศดังขึ้น ซ้อนกับเสียงหัวเราะของหัวหน้าเผ่า ท้องฟ้าเริ่มมืดลงอย่างผิดปกติเงาทั้งหลายรอบวงไฟเคลื่อนตัวเข้ามาช้าๆเข้มยืนกางแขนออกแผ่นยันบนหลังระเบิดเป็นแสงสว่างเจิดจ้า แรงกระแทกผลักเงาออกไปชั่วคราว ดากัดฟันแน่น หอบยศขึ้นบ่าแม้จะร้าวไปทั้งไหล่ ทั้งสามคนไม่มีทางเลือก ต้องฝ่าดงวิญญาณออกไปจากป่านรกนี้ให้ได้ ก่อนที่คำสาปจะสมบูรณ์ พื้นดินสั่นสะเทือนรุนแรง ต้นไม้รอบข้างหักโค่นลงทีละต้น หัวหน้าเผ่าเปล่งเสียงร้องยาว แล้วร่างของมันก็แตกออกเป็นฝุ่นดำ กระจายไปทั่วอากาศ เงาสีดำที่เคยเคลื่อนช้าๆ กลับพุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็วเหมือนกับลูกธนู เข้มปัดป้องด้วยมีดที่เปื้อนเลือด ดาใช้ปืนยิงต้านไว้แบบไม่หวังผล เงาเหล่านั้นไม่ได้ตาย มันหายไปและกลับมาซ้ำ เหมือนบางสิ่งที่ไม่ยอมจบ ยศลืมตาขึ้น บอกให้มุ่งหน้าไปที่เนินหินด้านหลังน้ำตก ทั้งสามคนเร่งฝ่าแนวพงไม้หนาทึบที่เต็มไปด้วยกระดูกแห้ง แสงจากยันของเข้มเริ่มริบหรี่ เขาแสบตาจนต้องหลับตาวิ่ง เสียงคลื่นพลังตามหลังมาเหมือนฝูงเหยี่ยวไล่ล่า เมื่อถึงปากน้ำตก ดาลงมือระเบิดช่องทางออกด้วยระเบิดแรงสูง เสียงน้ำถาโถมผสมเสียงหินแตกดังสะเทือนหู เงาทะลักเข้ามาไม่ได้เพราะม่านน้ำสกัดไว้ชั่วคราว ยศชี้ไปยังช่องเขาเล็กๆ ที่เหมือนปากศิลา เขาเคยเห็นมันในแผนที่โบราณ บอกว่าเป็นหลุมปิดคำสาป ภายในถ้ำลึกนั้นเย็นเฉียบ กลิ่นเน่าเหม็นติดจมูกทันที ผนังเต็มไปด้วยรอยข่วนคล้ายมนุษย์ที่พยายามหนีออกมา ดาเปิดไฟฉายแล้วต้องกลั้นหายใจ ศพจำนวนมากนอนซ้อนทับกันอยู่ใต้ฝุ่นหนา บางร่างยังขยับได้ เสียงครางต่ำดังไม่หยุด เข้มย่อตัวลง วางยันแผ่นสุดท้ายกลางพื้นถ้ำ เปลวไฟล้อมทุกทิศทาง มีดของเขาเปื้อนเลือดจนแดงฉาน มีดนั้นสั่นเบาๆ เหมือนตอบสนองต่อพลังวิญญาณที่แทรกซึมเข้ามา หัวหน้าเผ่ากลับมารวมร่างกลางเปลวไฟ ครั้งนี้มันไม่มีผิวหนังเหลืออีกแล้ว เป็นโครงกระดูกที่ยังเดินได้ ดวงตาเรืองแสงแดงฉาน เสียงกรีดร้องดังก้องสะท้อนถ้ำจนทุกคนเจ็บหู เข้มพุ่งเข้าหาด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ฟันมีดเข้าใส่หัวกระโหลก เสียงแตกร้าวสะท้อนออกเป็นระลอกคลื่น แต่ศัตรูไม่สะทกสะท้าน มันจับแขนเข้มแล้วเหวี่ยงอัดกับผนัง กระดูกแขนของเข้มหักทันที เขาลุกไม่ขึ้น แต่ยังยิ้มสู้ได้ ดายิงปืนใส่รัวๆ แต่กระสุนทำอะไรมันไม่ได้เลย ยศคลานเข้ามาใกล้หัวหน้าเผ่า พร้อมยันแผ่นสุดท้ายที่เข้มเคยให้ไว้ เขาขยำมันแน่นแล้วขว้างใส่มัน ยันเรืองแสงจนขาวจ้า ก่อนจะระเบิดกลางหน้าอกหัวหน้าเผ่าจนร่างแตกกระจาย ทุกอย่างเงียบลงชั่วขณะ ก่อนที่เศษเถ้าดำจะรวมตัวกันอีกครั้งเป็นเงาที่ใหญ่กว่าเดิม เสียงคำสาปดังแทรกในหัวทุกคน ความกลัวแผ่ซ่านจนแม้แต่ปืนในมือดายังสั่น เงารูปร่างสูงใหญ่ทะมึน คืบคลานเข้ามาเหมือนปีศาจ เงานั้นไม่ใช่หัวหน้าเผ่าอีกต่อไป แต่มันคือคำสาปที่สมบูรณ์แล้ว ไม่มีเลือด ไม่มีร่างกาย แค่ความตายบริสุทธิ์ เข้มกลั้นหายใจแล้วร่ายคาถาสุดท้ายของครูพรานโบราณ เลือดพุ่งออกจากปากเขาเป็นสาย กลายเป็นลวดลายวงเวทกลางพื้น ดาถอยไปประคองยศไว้แน่น เงาสะบัดมือข้างเดียว และทำให้ทั้งถ้ำสั่นสะเทือน พื้นดินยุบตัวจนเปิดเผยโพรงลึกเบื้องล่าง เงานั้นปล่อยเสียงคำรามจากท้องฟ้าและโลกใต้ดินพร้อมกัน ร่างของเข้มถูกดูดเข้าไปกลางวงเวท เลือดและวิญญาณของเขากลายเป็นบ่วงปิดคำสาป เสียงระเบิดสุดท้ายดังขึ้น ร่างของเงาแตกออกเหมือนกระจก แสงเจิดจ้าแผ่ซ่านออกจากโพรง คลื่นแรงผลักดาและยศกระเด็นออกจากถ้ำ ขณะที่หินถล่มตามหลังมา ทุกอย่างจบลงภายในเวลาไม่ถึงนาที ไม่มีเงา ไม่มีเสียง ไม่มีคำสาปอีกต่อไป แสงแดดยามเช้า ลอดผ่านเมฆกลับมาอีกครั้ง ทั้งป่าเหมือนเงียบไปตลอดกาล ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงนก แค่ร่างสองร่างที่นอนนิ่งอยู่ริมหน้าผา ดาค่อยๆลุกขึ้น ทั้งตัวมีแต่บาดแผลและคราบเลือดแห้ง เธอมองเห็นยศที่ยังหายใจอยู่ ทั้งสองคนรอดมาได้จากนรก แต่ไม่มีเข้ม ไม่มีเสียงหัวเราะห้าวๆของเขาอีกแล้ว ดาโอบไหล่ยศขึ้น ก่อนจะหันไปมองป่าที่ถูกปิดตายด้วยคำสาป หลายวันผ่านไป ทีมช่วยเหลือพบร่องรอยบางอย่างในพื้นที่ต้องห้าม ศพที่ไม่มีหัว ร่องรอยการสู้รบกลางป่า และถ้ำถล่มที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ หมอดากลับมายังศูนย์บัญชาการของหน่วยรบพิเศษพร้อมกับยศที่ยังต้องรักษาตัวอีกนาน ทั้งคู่ถูกเรียกสอบสวน แต่ไม่มีใครเชื่อเรื่องคำสาปหรือเงาวิญญาณ ดาเงียบแล้วยื่นสมุดบันทึกของเข้มให้กับหัวหน้าหน่วย ข้างในเขียนด้วยลายมือที่เปื้อนเลือดว่า อย่าให้ใครเข้าไปอีก ภาพที่ยังติดตาของดา ไม่ใช่เรื่องคำสาปหรือปีศาจแต่เป็นใบหน้าของเข้มที่ยิ้มทั้งเลือดเต็มเต็มปาก ความทรงจำเหล่านั้น ไล่ตามหลอกหลอนอยู่ทุกคืน เสียงระเบิดในถ้ำยังดังซ้ำๆอยู่ในหู เธอฝันถึงดวงตาสีแดงของหัวหน้าเผ่า ฝันถึงศพที่ขยับได้ในถ้ำ ฝันถึงร่างเพื่อนที่ถูกดูดลงใต้ดิน ไม่มีวันไหนที่หายปวดใจ ยศก็ไม่ต่างกัน เขานิ่งเงียบ ไม่พูดถึงสิ่งที่เจอ เหมือนแค่คิดก็พาเงาผีกลับมาอีกครั้ง มีคำสั่งให้ตรวจสอบถ้ำที่ถล่มใหม่อีกครั้ง ดายืนยันชัดว่าไม่ควรไป แต่คำสั่งคือคำสั่ง ทีมใหม่จำนวน 5 นายพร้อมอุปกรณ์เต็มสูบลงพื้นที่ลึก ดาอยากจะตะโกนบอกให้ทุกคนหนีไป แต่เธอรู้ว่าไม่มีใครเชื่อ วันต่อมาไม่มีรายงานกลับ ไม่มีสัญญาณใด ๆ ทีมช่วยเหลือบินค้นหา แต่กลับเจอแค่เครื่องมือที่ไหม้เกรียม รอยเท้าหยุดที่ปากถ้ำแล้วคนในหน่วยก็หายไปหมด เรื่องคำสาปแพร่กระจายในกลุ่มเจ้าหน้าที่ บางคนลาออก บางคนกลายเป็นคนนิ่งเงียบ ไม่พูดไม่จากับใคร ดาถูกเรียกตัวไปพบกับหัวหน้าหน่วยระดับสูง พวกเขาขอดูสมุดบันทึกของเข้มอีกครั้ง หลายปีผ่านไป พื้นที่ป่าถูกล้อมรั้วเป็นเขตอนุรักษ์ ไม่มีใครเข้าไปได้ ไม่มีใครพูดถึงมันอีก สมุดบันทึกของเข้มกลายเป็นของหายากในพิพิธภัณฑ์เล็กๆ ที่ไม่มีคนเฝ้า ในทุกๆคืน จะมีลมเย็นพัดผ่านหน้ากระจกที่จัดแสดงมันไว้ แล้วหน้าสมุดก็เปิดเองทีละหน้า บางวันหยุดที่หน้าว่างเปล่า บางวันเปิดไปถึงชื่อใหม่ที่ไม่เคยถูกบันทึก แต่ทุกครั้งที่หมึกใหม่ปรากฏขึ้น เสียงหายใจของป่าก็จะกลับมาอีกครั้ง เรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าถูกใจท่านผู้ฟัง สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ง่ายๆ เพียงแค่กด Like กด Share และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ หรือจะกดปุ่ม Super Thanks ช่วยค่าข้าวก็ได้ครับ และช่องดงผวา7ก็มีระบบสมาชิกให้ทุกท่านได้สนับสนุนค่ากาแฟเป็นรายเดือนแล้ว ในตอนที่คอมเมนต์ก็จะมีป้ายชื่อเท่ๆ และอีโมจิพิเศษให้ใช้กันด้วยครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ